ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง UID เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด 9 โมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะ
เฮ้ยรอบนี้เปิดเกิดหน้าฮอว่ะ เอาแล้วมึงจุดดีซะด้วยมาเดี๋ยวไอ้บ้านนี่ไงไอ้บ้านหน้าเราเนี่ยเกิดแน่นอน เฮ้ย เอาเลยเหรอ เจอเลยเหรอพี่ชายเพื่อเราเจอศัตรูฮะในบ้านจริงด้วยโอ้โหมันเกิดข้างๆเราเลย เฮ้ย โผล่หน้ามาทำไมจ๊ะพ่อหนุ่มมาส่องกระจกเหรอ ฮะ มีตัวนึง ยังไง โอ้โหมีการพลิกหลอก มือดีแห่งดาวพระเสาร์เนี่ยรู้แก้วรู้แก้วปล่อยมันไปก่อนแล้วกันให้ไม่ได้ไปกินข้าวกับครอบครัว เราวิ่งเยอะไม่ได้ฮะเราเกิดกลางดงศัตรูเลยอะ เดี๋ยวหน้าผมจะมีคนแบบโผล่มาอีกคอยดูเนี่ยไอ้ที่ผมหันหน้าไปเนี่ย มันจะมีคนเกิดในตึกฮะหรือไม่ก็ทางถนนที่มันเป็นแบบร้านค้าอะไรเงี้ย วิ่งมั่วไม่ได้เดี๋ยวโดนหลอย มันยังไม่มาฮะ เฮ้ยอ๋อพี่ โอ้พี่ใจเย็นโห หลังเกือบแตกพี่ชายบังกระสุนให้ผมหน่อยพี่ชายใจเย็นพี่ <laughs> พี่ชาย ยิงหลังหัวไอ้เด็กเปรต มึงใครเนี่ย อุ้ยกำแพงล่องหนอีกแล้ว สุดยอดนะฮะเวอร์ชัน Lite รอซีซั่น3แก้ไขนะฮะจะได้ไม่ต้อง มีเด็กมาบ่นให้แยกเซิร์ฟเวอร์ เฮ้ยใครยิงใครวะไม่รู้แล้วตอนเนี้ย เฮ้ยใครเรียก Air Force One มาจอดตรงนี้วะ ไอสัตว์เดี๋ยวกูแจกใบสั่ง เจ็ดเป็ด อาจจะมากดปิดไว้ครับให้มันหมายว่ามันกดทิ้งไว้อะมันไม่ได้จะมาออกหรอกผมว่านะ แต่หน้าเราไม่แน่ วิ่งมาอย่างนี้ ยังไง หัวแตกไปน้องจะเอาของออกเหรอไม่ทัน กูไปแล้วตัวใครตัวมันไอ้หนูยิงเสร็จกูก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันอะจังหวะเนี้ยจุดล่อตีนชิบหายเลย นี่แอบหลืบมรณะนี่ดีกว่าเขาเรียกว่าหลืบแวนแดม ไหนกูเหลืออะไรบ้างเนี่ยในตัวเนี่ย โอ้กระสุนแม่งลอยหรอลูกท็อปกูก็หมดเจริญพร ไอเด็กที่แม่งชอบมาบ่นกูว่ากูเล่นกากอะไอสัตว์เอ้ยตีปังยากับกูเปล่าไอ้เหี้ยกูเล่นเกมมือถือไม่เป็น ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งก็ด่ากูจังเลยเป็นพ่อกูเหรอไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยอยากไปแจมดิกระสุนแม่งยังไม่พร้อมจะสู้เลยเฮ้ย โอ้โหใครวะ ใครวะเฮ้ยยังไง เห็นป่ะเห็นป่ะหรือปืน Among Us <laughs> จุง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 ตูดุงตูดุงไอเชี่ยมันมูฟแล้วจะยิงหัวมันตรงเสาไฟยิงไม่ได้ เฮ้ยมาทางนี้เหรอ อุ้ย มาทางนี้ได้ด้วยเหรอ อย่าได้ยินเสียงเท้ากูนะ อุ้ย Fuck yeah baby let's go <laughs> เจอกูแจกใบสั่งน้องวิ่งเร็วเกินกว่ากำหนดนะครับ ต้องถูกใบสั่งนะฮะไปจ่ายที่โรงพักได้เลยโอ้โหเซ็ตแม่งก็เซ็ตใบสั่ง ไอ้เหี้ยเซ็ตใบสั่งเหมือนกันมาดูของไอ้หนุ่มคนนี้หน่อยว่าเซ็ตเขานี่เป็นเซ็ตแบบไหน เยดโดเกาะสามใหม่โอ้ยเหี้ยเซ็ต Happy Meal ไอ้สัตว์สั่งฟรีจากแมคโดนัลล์ กูยังชอบ ไปฮะต่อไปที่หมายต่อไปเลยนะฮะมุมหน้าต่างไอ้หล่อส่องกล้องเมื่อกี้ต้องไปเก็บของมัน ถ้าเกิดว่ามันยังเหลือให้เก็บนะไม่เพื่อนเราก็เพื่อนมันหยิบไปหมดแล้วดูทรงเนี่ย ไอ้เรื่องเวอร์ชันไลท์เนี่ยที่มันเห็นทะลุอะไรพวกนี้มันเป็นข้อผิดพลาดไงเขาต้องแก้อยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเฮ้ย โอ้โห มึงเป็นใครครับเนี่ย อุ้ยเพื่อนเราน็อกไปแล้ว เรียบร้อยนะฮะเพื่อนเราบรรทม กูก็เกือบเป็นลมเหมือนกันแขนดำไปข้างนึง เอา เสิร์ฟลูกอมฮอนคูเปล่าโอ้ยเหี้ย โยนก็ว่าวอีกกู แป๊บนะเฮียผมโดบยาก่อนแอมเฟตามีนอยู่ไหนด่วนๆสักเข้าปาก แม่งวิ่งไปนู่นแล้ว เดี๋ยวคุณพี่ได้รู้จักคำว่า stealth kill <laughs> โอ้ยคอกูอีกถ้ามันยังอยู่นะมันคิดว่าผมจะกลับไปเก็บศพเพื่อนและถ้ามันจะมามันก็ต้องมาทางหน้าต่างแหละจากนี้ก็รอไปยาวๆฮะมันยังรู้ศพเพื่อนเราไม่ได้เดี๋ยวมันก็ต้องกลับมา นั่นไงกูว่าละ common sense เราแค่รอตรงหน้าต่างครับจังหวะมันโผล่ ไม่รู้ว่ามันอยู่หน้าต่างจริงไหมนะแต่ก็ต้องเผื่อไว้ก่อนเพราะมันยิง เรียบไหมเรียบเปล่าอุ้ยอันแน่ไอ้สัตว์กูส้นตีน แถวบ้านเรียกกูส้นตีนอย่างงี้ไม่เรียบว่ะ มันไม่เรียบว่ะ ขอคุยด้วยเป็นการส่วนตัวหน่อยสิพ่อหนุ่มเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวกูแจกของฟรีให้ อาจจะรออะไรอ่ะวิ่งยัดเลยดิวะ let's go เฮ้ยไอ้เหี้ยเยียบกับระเบิดไอ้สัตว์โอ้โห ขาเกือบแตกดีนั่นเป็นแฟช วิ่งไม่ออกเลยตอนนี้ มันอยู่ข้างในตึกว่ะ มันน่าจะยังอยู่นะ let's go ลุยเลยดิวะ ให้มันรู้จักชิคแท็กโทน อ้าวพีคหลอก อันไหน อันไหน วิฟับ วิฟับ วิฟับไม่มี โอ้โหดูดิ ดูไอ้สวัสดนั้นทำมันเอาของกูไปแล้ว โอ้โห มึงเหลือให้แต่เกาะลังกระดาษโอ้กูปาดน้ำตาเลย เฮ้ยทุกคนเห็นนี่ปะมันอยู่ข้างล่างเว้ย รู้ไหมผมจะทำอะไรกับมัน คุณรู้ไหมผมจะทำอะไรกับมัน Let's go bro ไอ้สัตว์กูเห็นตัวมึงแล้วคุณว่าหน้าต่างนี้โดดทะลุได้ไหมมารอดูกัน ว้า กูทำไปทำไมวะ เล่นดีๆก็ชนะอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูเล่นติดฮาเฉยเลย ไอ้เหี้ย มาเรามาดูมุมมองของพ่อหนุ่มผู้โชคดีคนนี้กันบ้างโอ้โหดูตัวมันดิจับคุณอยู่แล้วอ่ะแม่งคงคิดในใจอ่ะเล่นเหี้ยอะไรวะมึงคิดว่ามึงเป็นเฉินหลงเหรอสัตว์เอ้ย เนี่ยดูนี่โดดจับแฟบจับแฟบไอ้สัตว์แล้วไงต่อฮะ super jump ไอ้สัตว์เรียบร้อยไอ้เหี้ย อกแม่งแดงเป็นหมูสามส่วนเลยสัตว์ถ้ากูใช้เจาะสีแม่งร่วงแล้วไอ้เหี้ย M4 กูลูกหมด มาดูผลประกอบการกันบ้าง ยิงไป10นะฮะคน5บอท5โอ้โหกูไม่ติดเล่นนะกูได้6กูก็อิ่มสบายกูนอนตีพุงแล้ว ติดเล่นไง โอ้โหผมเล่นอยู่คนเดียวเลยไอ้สัตว์เลยไอ้เหี้ยมึงยิงกันทุกที่ทุกทางเลยมึงยิงกันอยู่ไหนวะเนี่ยหลังบ้านเป็นสนามยิงปืนหรือไงวะ โอ้โหส่งตัวกูได้ถูกจุดจริงๆเลย กูเลือกไม่ถูกเลยชีวิตนี้กูจะไปทางไหนต่อดีแม่งเอ้ย ดูเหมือนว่าข้างหน้าผมจะมีคนนะครับ ขอแค่มันไม่วิ่งมาทางนี้เป็นพ่อ กูซัดเลยแล้วกันนะมึงไม่วิ่งมากูวิ่งไป เจอกันไปทีละ1 2 1เฮ้ย ยังไงเธอนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง มาดิเราทั้งหลายชายหญิงมาดิ แฟกออกไปฮะจังหวะนี้ แขนดำไม่ใช่ปัญหา เพราะกูมีไฟฉาย ขวา อุ้ย อุ้ย อุ้ยดุเดือดปืนชี้ฟ้ากันเลยทีเดียว อีกหนึ่งหายไปไหน หายไปหนึ่งว่ะสงสัยเพื่อนทิ้งโดนทิ้งขอค้นตัวหน่อยนะพ่อหนุ่มผู้โชคร้ายเย็ดลูเกาะ5ฟาวปืนหัวคุย <laughs> หมวก5เกาะ5เทรดเลยเกาะ4ออกไปเกาะใหม่เข้ามาอะไรเสียงเท้าใครวะอ๋อของเพื่อนของเพื่อนโอ้ยกระเป๋านายก็ใหญ่สิสำหรับพนมเดี๋ยวฉันขอหน่อยแล้วกันละ <laughs> เฮ้ยบอกเวนนี่เอาโอ้โห เอียงมาแต่หัวกูตกใจเบิด ใส่วะ เช็คด้วยระเบิด มึงมาจากไหนมึงกลับไปทางนั้น รอฮะอ่ะแน่ขยับจริงด้วยแสดงว่ากูไม่ได้ตาฝาด Let's go bro มีมึงอยู่รุดไม่หนุกกูต้องเก็บมึงให้ได้ก่อน โอ้โหไอสัตว์เอ้ยหนึ่งแม็กหนึ่งกำแพง ทีหลังยังโผล่แบบนั้นอีกนะกูจะวายเปรต Reborn Ghost ไอเหี้ยผีเกิดใหม่ผีตายแล้วทำไมถึงได้เกิดใหม่หรอครับ ผมไม่พอใจผีตายไม่มีเกิดใหม่นะครับ หลังจากเคลียร์สมาชิกกลุ่มนี้เสร็จนะฮะผมก็ได้ทำการ loot ของพวกเขาจนครบหมดทุกคน แล้วก็มาจากทางออกที่ใช้ dog tag แต่ผมนั้นใช้มันไม่เป็นนะฮะเสีย dog tag 2อันฟรีเพราะผมดันลืมอ่านนะครับว่ามันต้องใช้หลัง10 นาทีเท่านั้นไอ้เปรตเอ้ยแต่ก็ดันโชคดีนะฮะมีเพื่อนคิดเหมือนเราเรื่องออกมันเลยมากดฮอแล้วก็เราออกพร้อมกันก็เลยสบายไปทั้งคู่ Alright baby you know what time it is <laughs>
จำไว้นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณเล่นโง่แล้ว ยังมีคนที่เล่นโง่กว่าคุณ
คุณอยู่ไหนนะอิเล็กโตอะ
ไม่ เชื่อยิงมาไม่ทัน ฉีดที่เดียวเมื่อกี้เฮีย
เฮ้ยมันเปิดประตูออกมาไอ้เหี้ยคน แม่งเปิดประตูออกมาจากบ้านตัดไอเต็มปะเนี่ย อยู่ไหนแล้ววะวิ่งไปไหนแล้ววะ
เฉยแรงหมด
วิ่งไปไหนแล้ววะ
อุ้ยอย่างเดือด